สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ครับ และนี่เพื่อนรักของผม ชื่ออุ๋งครับ พวกผมกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ โรงเรียนของผมบรรยากาศร่มรื่น คุณครูของผมเนี่ยเก่งมากเลยครับ และพี่ๆน้องๆของผมน่ารักทุกคนเลย แต่พวกผมนี่สิครับ คำถามข้อสงสัยต่างๆยังวนเวียนอยู่ในความคิดของผมตลอดเวลา ว่าผมและเพื่อนๆเป็นเด็กแบบไหนกันเนี่ย และแล้วแสงสว่างก็มาโปรด คุณครูท่านหนึ่งได้พูดออกมาว่า
ก็ทุกปัญหานะครับลูกก็เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ โดยใช้อริยสัจสี่นะครับ ก็ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ
ผมจึงตัดสินใจจะศึกษาเรื่องนี้ครับ เผื่อมีคำตอบอยู่ที่ปลายอุโมงค์
เฮ้ยเดี๋ยวเราพาไปดูอะไร
และแล้วแสงสว่างก็มาโปรดจริงๆด้วยครับ
เพื่อนเมื่อคืนพ่อแม่เราทะเลาะกันว่ะ ต้องออกไปนอนนอกบ้านเพื่อน ยังไม่ได้นอนเลยว่ะทางบ้านก็ยังไม่ได้ตามด้วยเพื่อน
เออไม่เป็นไรนะเพื่อน ยังไงยังไงเราก็เพื่อนกัน นายมีอะไรให้เราช่วยบอกได้นะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราเกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไรยังไงเราก็เพื่อนกันเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน เราจะพร้อมช่วยนายเสมอนะ
ขอบใจมากนะเพื่อนขอบใจมากเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนในวันนี้เราก็ไม่มีวันนี้นะเพื่อน
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือธรรมะที่พวกเราทำได้คือธรรมะที่พวกเราได้ทำ และทำให้พวกเรามีความสุขตลอดไปฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอครับขอบคุณครับ